กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2559 นะครับ ก็วันเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นวันเวลาที่ลูกพระธรรมทั่วโลก สาธุชนทุกท่านทั่วโลก ทั้งพระทั้งโยมนะครับ ก็ได้รวมใจกันเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้เพื่อขอความเป็นธรรม ขอความยุติธรรม ให้กับหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเป็นพระมหาเถระที่สร้างผลงานเกี่ยวกับการขยายงานของพุทธศาสนาให้ขยายไปทั่วโลก ได้อย่างที่ไม่เคยมีพระรูปไหนจะทำได้มาก่อนในยุคนี้นะครับ ก็ขอให้ถือว่าพวกเราใช้โอกาสในครั้งนี้ให้เป็นโอกาสที่ดีที่สุด เพราะเป็นโอกาสเดียวที่เราจะรวมใจกันเป็นหนึ่งเพื่อที่จะกู้วิกฤตในครั้งนี้ และก็เป็นโอกาสครั้งเดียวจริงๆนะครับ ที่เราจะต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหลวงพ่อธรรมชโยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจ มีความปลื้มใจ แล้วก็มีกำลังใจที่จะต่อสู้เรื่องนี้นะครับ ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอนะครับ Ai Channel ประจำวันนี้นะครับ ขอเสนอเกี่ยวกับรายการทีวี 2 รายการ ซึ่งเพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆ อยากจะให้เหตุการณ์นี้ฝังไว้เป็นประวัติศาสตร์ไว้ใน YouTube นะครับ ผมจึงนำเหตุการณ์ของ2รายการนี้มานำเสนอนะครับ รายการที่1นะครับเป็นของคุณจอมขวัญนะครับ ทางไทยรัฐทีวี ซึ่งคุณจอมขวัญได้ถามคำถามที่ดีมากต่อทาง DSI นะครับ ต่อทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นตัวแทนของ DSI คุณจอมขวัญถามว่าทำไมทาง DSI ไม่ส่งทางแพทย์ไปตรวจอาการหลวงพ่อธรรมชโยถึงวัดพระธรรมกาย เนื่องจากทางคณะศิษยานุศิษย์ได้ทำหนังสือร้องขอให้ทาง DSI ส่งไปตรวจอาการของท่าน ปรากฏว่า DSI ตอบว่าไม่ขอตอบคำถามนี้ครับ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมโดยรวมนะครับ เคลือบแคลงสงสัยในการกระทำของ DSI ในประเด็นนี้นะครับ เพราะว่าถ้า DSI ส่งเจ้าหน้าที่หรือส่งแพทย์ไปตรวจอาการหลวงพ่อธรรมชโยแล้วมาแถลงบอกว่าท่านไม่ได้อาพาธจึงเสนอศาลออกหมายจับ อย่างนี้สังคมเนี่ยไม่คิดอะไร แต่ทาง DSI ไม่ได้ส่งแพทย์ไปตรวจ และไปขอศาลอนุมัติหมายจับเลย นี่แหละครับตรงนี้ที่สังคมเขาสงสัยและเมื่อทางคุณจอมขวัญได้ถามออกอากาศ ทางตัวแทนของ DSI ก็เลี่ยงที่จะไม่ตอบคำถามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นที่ต้องฝังไว้ใน YouTube อีกหนึ่งประเด็นนะครับ ส่วนรายการที่2นะครับก็คือทางพี่มโนของผมได้ไปออกรายการต่างคนต่างคิดเมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับ และได้พูดว่า ถ้าจะจัดการกับวัดพระธรรมกาย ต้องจัดการในยุครัฐบาลคสช.นี้เท่านั้นรัฐบาลอื่นไม่สามารถจัดการได้เป็นคำพูดประมาณนี้นะครับผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ทำให้สังคมเมื่อได้ยินคำพูดของพี่มโนถึงกับอึ้งไปทั้งประเทศเลยครับเพราะว่า สังคมก็ตั้งข้อสงสัยและมีความเคลือบแคลงว่าถ้าวัดพระธรรมกายมีความผิดจริงๆรัฐบาลไหนก็สามารถจัดการกับวัดพระธรรมกายได้ไม่จำเป็นต้องเร่งรัดเร่งรีบที่จะจัดการในยุครัฐบาลคสช.เท่านั้นเพราะฉะนั้นคำพูดของพี่มโนเนี่ยทำให้สังคมชาวพุทธทั่วไป เกิดความอึ้งเกิดความเคลือบแคลง สิ่งนี้ก็จะขอฝังไว้ใน YouTube ให้เป็นประวัติศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคำถามประจำวันที่ผมจะมาถามพี่มโนเป็นปกตินะครับแต่อยากจะเรียกร้องให้แฟนคลับของพี่มโนที่มีความเชื่อมีความศรัทธาในข้อมูลที่พี่มโนได้นำมาพูดให้พวกท่านฟังเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายช่วยทวงคำตอบของคำถามเมื่อวานที่ผมถามพี่มโนไปว่าจริงหรือไม่เมื่อพี่มโนแต่งหนังสือเหตุเกิดณพ.ศ. 1ตอนที่พี่มโนยังเป็นท่านเมตตานันโทนะครับทำให้ท่านป.ประยุตโต ได้ออกมาคัดค้านออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย กับเนื้อหาในหนังสือเล่มนั้น เพราะหนังสือเล่มนั้นเป็นการแสดงความไม่เคารพต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อยากจะฝากคำถามนี้ให้แฟนคลับของพี่มโนช่วยไปถามพี่มโนให้หน่อยนะครับส่วนคำถามประจำวันนี้นะครับจะขอถามพี่มโนว่าจริงหรือไม่ครับที่พี่มโนต้องไปเรียนศิลปะการต่อสู้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคาราเต้หรือยูโดเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเอาไว้ล็อกคอคุณพ่อของพี่เวลาที่พี่เกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวซึ่งผมก็ได้ยินเขาลือกันว่าครอบครัวของพี่มีปัญหาทางด้านจิตใจพี่ถึงต้องไปเรียนวิชาการต่อสู้เพื่อมาป้องกันตัวเองตรงนี้อยากให้พี่มโนช่วยตอบคำถามให้สังคมโดยรวมเขาหายสงสัยและก็จะเป็นประโยชน์กับพี่นะครับที่จะได้มีโอกาสชี้แจงจะได้แก้คำคอรหานี้ออกไปสักทีหนึ่งก็อยากจะให้แฟนคลับพี่มโนและพี่มโน ช่วยมาตอบให้กับทุกคนได้รับรู้รับฟังด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ